โดยเปิดภาพมาในเมเนกามาพม่าพอกับปู่สาวโสดอีกแล้วเนาะเสมอ <laughs> มาเป็นครั้งแรกเนาะก่อนอื่นชิทักทายได้ถามสื่อเสียงหนึ่งนำน้องก่อนเนาะโดยสบายดีแล้วละสบายดีถ้าเกิดก็มาเป็นครั้งแรกเนาะจะขออญาตถามสื่อน้องละมีสื่อว่าเนวใดน้องตุกตาอายุสิบแปดอายุสิบแปดปีที่ผ่านมาน้องเคยมีครอบครัวบ่ บอเคยเนาะ<ด>เคยโอลมผู้บาา่าวบะจ้ะในสิลมผู้บ่าวเป็นบัมือนคิดว่าสิลมเป็นอยู่บ่่นาจะพอได้พอได้เยอะเนาะอืมอ่าปัจจุบันนี้น้องหำเฮียนจบแล้วน้องละ่ะ<ด>น้องเฮียนจบเรียบร้อยบ่เล<ด>ยโอ้เฮ็ดเวียรเฮ็ดงานยังไงส์ปัจจุบันนี่เรียกธรรมดาทั่วไป โดย <c oughs> ก็เลยว่าเมื่อนี้บ่ได้ไปทางใดนอ้ําเมื่อนี้เนาะอืมก็เลยว่าอยากออกมาเปิดใจ <c oughs> อยากลมภูบาทางใดทางใดก็ได้ทางใดก็ได้เนาะอืมบาหวานเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางประเทศได้เบิดเนาะเรื่องอายุเลยอายุบรรจัมกัดอายุบรรจัมกัดโอ้บรรจัมกัดหาหกสิบ d o ได้บอ อือเพราะว่าส่วนใหญ่เอฟซีเอื่ยนี่คนขางว่าสีอายุได้เนาะแต่ละคน60กิปลายก็มีได้น้องหล่าเอ้ได้คือน้องบรจำกัดอายุนี่น้องสิบติว่าเพินเฒ่าเกินไปบ่อืมแตคือโอรมได้เนาะโอ้คือทางน้องตุ๊กตาเนี่ยกะมีสเปกตตเตอรบ่มีบมีบ่โอ้ บมมีสเปกไต์โตเลยบ ja. ่อ um, yes ืมเดืนมาในเก้าแล้วนี่เดี๋ยวเปิดใจบางคนก็เจ้าก็ต้องเลือกน้องล่ะต้องเอาสเปกเป็นนั่นแบบนี้นะคือคืข้างน้องนี่บอแม่ได้จะได้ก็ได้จะได้ก็ได้โอ้ได้เบิร์ตนะจะเป็นตรงในก็แล้วแต่เพร่ะน่าสามารถโอ้ลมได้เบิร์ตโดยแบบเรื่องหน้าตาของเพิ่์ตก็ไม่เลื่องวะตรงล่ะโอ้โหตาเบิร์ตสิเปลม เพราะว่าตรงอั้เนาะในการเปิดใจสมัยก็ว่าไปเนาะอ้าวเนาะในการโอโลมเนาะเราก็ต้องเลือกสุดกันได้ไหมบอสเลือกมีบางคนเอออายุร้ายแล้วมาเห็นตัวจริงสีก็โอโลมบ่ได้แบบนี้ตรงนัะมีคือกันได้จ็เหมัอนใจตัวเองบ่สมั่นใจจากเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเก้าสิบได้เติมเยอะเนาะอีกอันสิบเปอร์เซ็นต์ไปตามหาเองเนาะ โดยนองมักผู้ชายแบบแบบจะนองละคิดไว้ในใจบอไปซื้อไม้ประชวรไหมน,นะสไตล์นองแบบซื้อไปเฮียอะไรแท้แท้เสือแบบใดนองละแบบใดก็ได้แบบใดก็ได้บอนในใจใจคอเพ่นเนี่ยแนวใดก็ได้บ่หรือว่าต้องจำกัด นักกูายแบบใดนี้ใจดีใจดี <Yeah. S 1> เขาต้องทำใจตัวเองลงล่ะเขาจะเลือกคนได้เขาต้องทำใจตัวเองได้เขาให้หมดตัดสินใจให้หมดได้เพราะว่าเขาเลือกเองอ่าสีบางเถื่อโอ้ยคอยเลือกมัน,ใในมแล้วว่ะสารมูให้เลือกเอ้าเด้อน,นุ่นมคนนี้นุ่มคนนี้ผ่านมาแล้บบตรงปกโอเคบ้ okay. วาวแบบนี้เนาะก็คือพางนมพลัง,ง,รรงแหละนมทางใหนก็ได้สามารถโอรมได้โคตรแต่ความเข้าใจกันมันบ้างละถ้าน้องถามีอันไอเอ็มจะคนสัก ใช่น้องสคนอ้ยอยู่น้ำกันมั่นบอกบอกผัวอายไปทำงานไปเห็นงานก่บอนเลยโอ้ยอยู่ใกล้ๆนี่เนาะคือน้องนี่เป็นลูกคนที่สองบอกในอนาคตน้องมีลูกมีผัวนี่ไปอยู่น้ำเพื่นได้บอกได้ออกเพื่อนออกซานได้เนาะไม่โอ้ยโดยม่ย่านบนดังหละ ลมผู้บ่าวรุ่นใหญ่เนี่ยบ่ย่านบ่บ่ย่านเพิ่นบ่บ่บ่อายบ่ไปบ่อายหมคูแบบโอ้ยผู้บ่าวรุ่นใหญ่แท้ห่วงห่วงใจตัวเองเหมือนบ่ห่นใจเหมือนว่าะอก็คือว่าเนาะในกรณีที่เาเปิดใจว่ารุ่นใหญ่รุ่นน้อยมันก็เคยมีเลยเนาะบางคนนี่กะอายุโตนกันกะสามารถอยู่นํากันได้แต่กะบางคนเขากะยืนกันคือที่พานมาก็ขาไม่เคยกันอะไรเนาะ แต่ถ้าน้องพอกำมั่นใจว่าสามารถโอลงได้กับญาณนี่เออบางคนก็โยกจับใบนี่ยังไม่ยาติออานะนะหาพบเมื่อหายเมือ่อวอาถัดเจอ <c oughs> แบบว่าให้น้อง่าตเนะเขาเขาจะทำกนในใจของน้องดีเพราะว่าในการเปิดใจมันก็ต้องคบหากันมันจะรุ่นใหญ่คือเออว่าให้ฟังอะไร <c oughs> อืมส่วนร้ายหนุ่มอันอยู่ประมาณทราบไปปีทราบิบนิดหน่อยนักเรียนหล่อสิมีได้ สี่สิบขึ้นไปหหกสิบโดยบ่มีปัญหายังเนาะเออเออยจะไปแจกเฟซให้ผู้ใดคือเป็นตอนนี้ก็สิเป็นไปเม่ตีเนาะก็ได้เด้วาเนาะกินเผากิน้อะไรมั้งยังเลยแบบบริทันเตรียมโตยังไงดีกว่าข้าวหนำกับขนาวกินเลยโอ้ยเนาะ เพจไฮนอกเพิ่นเจ็โมยังบริกินเข่าขเขาวเจ้าเขาเขาเทียงก็ยังบม่กินจ้ะตื่นเต้นแทงมาจะม่ <laughs> โดยโดยอาจะนองเพิ่นบริก้รตัตเลยปกติกินขาวจะโมใ่หนอจัโมกโม่ลโอ้เต็มวันนี้บริกินข่าเลยโอ้โดยไม่ยังกินจะแม่เาเ็ด ก็เขาให้กินพวกกบพวกปลาอือก็คืออาหารบ้านๆเฮาเนาะแมนเซ่แต่หน่อยหมักที่สุดคือกบแมนและน้องนองละปนกินแห่งแซบโดยก็สชีเขาอาสูเรื่องของนุ่มๆน้อง้องละเนาะอ่าทาวาน้องนี่มีคนโอลมเนาะน้องต้องใส่เวลาหล่นบอในการโอลมกัะเพิ่นนี้นะถึงสีตัดิใจแบบว่าเป็นจูเป็นแฟนหรือว่าอ่า ความสัมพันธ์แบบลายกว่าเก่าขนาดน้องละประมาณจากเดือนสองเดือนสอเดือนบอกอืมก็คือหมั่นใจบ่เอาโดยก็ถือว่าเวลาในก็บอบอบลนเนาะแล้วก็บอซ่าะนะอยู่ในกลางๆซะเนาะเออท้าว่าอุรมกันเข้าใจกันในกรณีที่ว่าน้องนี่ลมผูเบาอายุได้ ไอท้าว่าเพิ่นนี่โอ้มักหักอะไรอยากได้เห็ดลูกเห็ดเมียแบบมีได้น้องสิพร้มพอมเลยบอกพร้มพอรมบอกมาห้องมาขอได้บ<ม>อกโดยไปม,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 มาคอ,า <laughs> อาน้องอลไรน้องอย่างโอฟอมกับเอลได้โดยกระถือว่าบุมีปัญหาอย่างเนาะถ้าว่าเพิ่นมาห้องมาขอแล้วนี่เพิ่นอยากเลยไปอยู่น้ำนี่ไปได้เลยแม่นบอก อืมโดยคือทางน้องน้องตุ๊กตาในก็ถือว่าเป็นซาโสุที่ว่ายังบ่เคยสร้างครอบครัวเนาะเดิมต้องเป็นยมสร้างครอบครัวเลยเมื่อวาน้องละคิดไว้ในใจอยู่โบขันสิมีครอบครัวต้องเอาอายุซัมได้เจังสิสร้างครอบครัวเนี่ยอันนี้จะโคหอดเท่าใไหรา สองสามปาเปิดใจอยู 18, ่สิบแปดปีกันสิบแปดปีสิบเก้าปีก็อดเอาค่นอย่าเลรู้เห็ดเมียกะประมาณสามสี่ปีเนาะ<ด>แต่ตอนนี้ก็คือเปิดใจในหาคนคุยก่อนเป็นบ<ด>อกโอ้ยังบด้พร้พอมสีสางครอบครัวแต่ว่าเปิดใจหาคนคุยก่อนถ้าคุยถึกใจแล้วเรื่องอาเอาเป็นลูกเป็นผัวัจจ์ว่ากันตำลังเป็นบารองละ<ด>ทั้าห<ด>่าอายุน้อยแบบนี้อันไมาเอาคุณว่าอายุใหญ่แบบนี้นะ มันจะจีไปกระโดดอยู่บ่กรอดรอ,อดมันหลอกขวดเอาเนาะใส่ทำไมกระยกน้องเพิ <c oughs> <c oughs> ่ไน,นไปนั่มเนี่ยคุณแม่พี่น้องเลยเนะาะเพราะทั้งนอง้องเพิ่นนี่เป็นคนแบบว่าเออกับบหุหนะันว่าเนาะเป็นคน,ยคยนอยากคีดอะไรบ้างวะอืมทั้งคนทั้งแม่เพิ่นมีอายุหลายจังได้ก็ประมาณสี่สิบห้าสิบเลยอืมอืมก็ได้เห็นหน้าอยู่นะอยู่บ้าน โอ้โหได้เข่าวร้ายปีแั่ละปีก็บ่อร้ายแต่ละข้อมันซีฮาร่อยพออ๋อพออยู่พอกินเนาะเลยโอ้พนังคนก็อยากไปเห็ดเบี้ยกอยู่บนนั่ะเห็ดเบี้ยกอยู่ฝั่งไทยจะไปแต่มีบัตรแล้วบ่ตอนนี้มีแล้วโอ้มีเรียบร้อยแลยมีเอกสารเดินทางครบเนาะอืออือโดยก็คือว่าไปได้เลยเพราะวกวัฒง์พนก็มีเรียบร้อยแล้วเนาะอือ ถ้าว่าผู้บ่าวอยากมาหานี่มาได้บ่ได้ได้เนาะบุเรนปุ๊บดิมาเห็นกันแล้วก็เอ้ยของน่าก็เลยไปเลยอะไรเงี้เนาะก็คือว่ามาหลินมาหัวได้เนาะในการที่เปิดใจนี่ก็คือบอกแหละมีหลายกรณีคนกระเปิดใจค่ะคนลมโอ้คนลมมาตรงละโดยน้องมีทางติดต่อให้ทางผู้บ่าวบริัทน้องละ มีอย่างแน่มีลายบอกน้องสิเจกเลยบอกในคลิปเนี่ยเลยเนาะอ่ะเอาลายมาน้องละโอเคเนาะอันลายยังตังอยู่น้น้องหลานเนาะยังตังทันเดียวซะก็มีแต่ว่าทังเทาสิอันเอาแปะอยู่หนาซองนาะสมอเนาะหรือว่าแปะไว้ในคลิปเนาะถ้าว่าอ่ามีผู้สมัครสนใจที่ว่าอยากโออยากลมน้ำนองตุกตาก็สามารถอันสแกนก็อะไรเลยน้องน้องหลานเนาะ มาทำข้อมูลจักกันเบิ่งว่าจิตใจเฮาแบบสเปคเฮามันสีตรงกันบอเนาะ <c oughs> คือทางน้องก็บได้จาดอายุยูเดลเนาะ <c oughs> เรื่องหน้าตาเพิ่นก็บได้จาดอืมแต่ว่าถามว่าเป็นดีสัยใจคอเพิ่นนหมักควนใจดีเนาะ <c oughs> เราจะมวนเราจะสุภาพทุกคนเลย <c oughs> ห้เกยียผ <c oughs> ู้หยิงเนาะเ <c oughs> ออ <c oughs> แล้วัดที่นี่แบบว่าผู้ชายแบบว่าเพิ่นกินเหล้ากินเบียร์สุกยาแบบนี้เด้น้องสี <c oughs> โอเคอยู่บ่ บ,บมักแมนบอกบอมัอมอมกในเรื่องอไน้องละ่ะกินเหล้ากินเบียอวาสูบยาทั้งหมดเลยทั้งเบิดเลยแมนบอกอืมทาว่าน้องเสียวมาฮหตด,ดูฮ็ดพัวในหนึ่งมาเพิ่นตรงเลิกบอกเออถ้าเพ,พิ่นตรเลิกบ่ได้ได้น้องละ่ะสีมีวิธีดใดที่แบบว่ามีทางออกบแบบเออแบบไอเดิกบ่ได้แบบนี้ฮะนะ เอาเล่คุยกันว่าต่างยดีรือว่าน้องสีพนใข่เพลินแบบว่าเออดนดนกินเถ่อหรือว่าถ้าว่าเออสูบยานี่มันเป็นเรื่องปกติของผููชายเนาะถ้าว่ายาบ่ได้กับไปสูบห้างห้างเขาแบบมีอะไรบ่โดยเขาก็ต้องมีทางทางออกไอ้เพิินเนาะโดยคือทางน้องลูกตาก็เป็นผูสาวขึ้นไม่เนาะ เป็นผู้เจ้าผู้งามทุกคนเด้อ่าเรื่องนมนมเพลินก็คือแถบสิโบมีขอติเนาะน้องหลานเนาะแล้วก็คือว่าง่ายๆก็บม่ได้จำกัดอีหยังเลยเนาะสเปกตาตูวกับโบมีโอ้ทางร้านนมเพลินเลยนี่ได้เลยได้ละบอกเองสมมุติจะเอาอันยังก็นี่เด้อลายของน้องยังก็ลืมเลยน้าจอรับ น้องตุ๊กตาเนาะแต่ดูจบคลิปสจะมคลืปไปแล้วค่ะม่กันอ่าคืนเนาะใจคิดวนาอ๋อในเด้อลายนองตุกตาอยากได้ทักเข้ามาได้เนาะนี่ไงโดนเนาะลายน้องเปิดเอาคืนไปจรวดเรียบร้อยเนาะไม่เอาคืนไปให้เอฟซีเลยคือทางน้องนี่สะดวกคุยตลอดบ่หรือไหนแหลโอ้ เร่องนี้นี่สะดวกคุยเนาะอือพูดละเอียามเกี่ยวขขาวพูดละเอียดในโรงแรมเนาะสิบกค่าคมีเวลาเน,นี่ยเนาะคือทางน้องอาอยุสิบแปดปีนี่แต่งแนวอยู่แนวกินเป็นบอน,นี่เห็ดลายแบบทุกอย่างบออือโดยน้องกำมักเห็ดอยู่บอแบบอ่าเ,เหยียดเฮือนเหยียดซาเนี่ยน,น้องละเห็ดตลอดอืมเห็ดตลอดเนาะโอ้ ไปดูว,ว่าเป็นแมซีเดือนได้ได้เนะา,มมานะทำไมเนาะโดยเด็กแต่งกับสาลนมยกับซาลเมยเนาะโดยมันนี่กันอันนี้ก็อันน,นี้คือเฮือนของน้องเองแมนบอนี่นะโอ้โดย มาเนี่ก็ถือว่าเขากำมาหอดจอดถึงอยู่เนียนยู่ซานน้องตุกตาเนาะแม่ก็มาเป็นครั้งแรกครั้ทุกคนเลยเปิดใจหาคนโอคนลมหาคนคุยหรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็หาคุยชีวิตเนาะถ้าว่าเขาคุยอ่าเข้าใจกันแม่แม่แม่แมแมทางเอื้อแย้ซีก็ถามเนาะแบบน้องกัมักดินมักอยังอยู่บน้องหละมักไปดินกลางค่ำกลางคางืนแบบนี้นะมักบ่อืหมักไปเนาะ โอ้โดยคือเพราะว่าก็ฮัสิทาในคว่า้องเป็นผุ้สาวขึ้นใหม่เนาะเสมอ <c oughs> ก็คือบ่เคยเลยไปแต่ว,ว่าบ่มักไปเนาะโดยทางบุษสาสดงแกับ่มักไปถิงสามคืนเวลาลมผู้บาวนี้คิดว่ามีแนวลมมีแนวถามเพิ่นอยู่บนองหละ่ะ มีเนาะอยากทำเป็นคำแรกว่ันใดๆขาดได้ลมนอนเช้าคำแรกอ่ะได้ลมกับขาดได้ลมนานๆนอนก็บททามตลอดว่าเห็นน้่อยู่ไอ่มันมันคือมีเน่นอยู่ไอ่กินหอรเด๊ะโอ้กินขัาแล้วว่าโดย ก็แล้นี่คือว่าเพิ่นเคยมีดุมีเมียมาก่อนแบบนี้เลยน้องละ่ะับได้ปะทำได้ <โอ S 1> ได้เนอะบันเทิงบันเทิงเกียรติอยอังเพิ่นเราเดี๋ย,<อ>ยวเราเป็นผู้สาวบ่เคยผ่านการแต่งงานผัวเรา็บ่เคยลงแบบนี้เนาะเราคนมีดุมมีเมียมาลงแบบนี้แนคะ่นะจะมีเอิน่าับบ่ได้แบบนี้น้องล่ะจะถือว่าเป็นปัญหาอย่างเนาะนคือมาเนี่ยก,กับทางน้องการแบบถือว่าเปิดใจเมื่อแรกเนาะก็อาจจะ เด่นๆแน่นอนเสมอเนาะอาจจะว่าบอกไปเก่งปันใดทุกคนเลยก็มีแต่ว่าทางนุ่มๆเพิ่นจะให้เข่ามาทักทายเข่ามาออมาลมเนาะบางทีการฮาลมแบบลมส่วนตัวนะเนาะลมแบบบอกก็อาจจะคุยเก่งก็มีเนาะน้องละโดยทางทีมงานเนาก็มีแต่ว่าสิขอโจคลีบเพียงสัมเนี่ยเนาะเสมอเนาะไว้ให้น้องเพิ่นไปหากินข้าวกินน้ำหรือว่าพักผ่อนอะไรทุกคนเลยถ้าว่าใครสนใจก็คือทางเขาก็ได้แจกคทองสองทางติดต่อน้องเนาะอยู่ในคลิปแล้ว ทักทากทยกข้มาหาหน้องเพันเลยเนาะโดยอสบายดีเอท่องหาะเลยโดยสบายดี